สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy's 3 นะครับ กระโดดมาเล่น part ที่ 3 เลย เอ้ย ไม่ใช่ภาค 3 เลยนะ New game เลย รออะไรอ่ะ เกมนี้ต้องให้คนมานั่งข้างๆนะ งั้นแม่งหลอน ให้หลานมานั่งด้วยเลย อ้าว ทั้งหมดมันจะมีอยู่ 5 คืน เราต้องผ่านไปให้ได้ 5 คืน
ต้องช่วยกัน
ที่มาโทรเลยตอนนี้วะ
โอ้
เออ
Hey, glad you came back for another night.
มันจะมีกล้องให้
I promise
ไม่เอารำคาญ เราต้องดู อย่าให้ผีมันเข้ามาในห้องของเราได้นะ
เอ้ยดูไอ้เนี่ยแคม8นี่
ตอนนี้เที่ยงคืน 12 AM เราจะต้องทำให้ถึง 6 โมงนะฮะ
แคม9ก็ได้ว่ามันจะ
เฮ้ยมันอยู่นี่
มีไฟ
ใช่ไหมเนี่ย ใช่มันปะเนี่ย
ลองไปดูดิประมาณ5
อยู่ไหนวะ
นี่เมื่อกี้นะ
เนี่ยเสียงหลานผมนะฮะ
เมื่อกี้เนี่ยเห็นตามันไม่เห็นเลย
อุ้ย มันอยู่ไหนวะ แค่คืนแรกนะ
อีกแบบนี้ป่ะ
ไม่เอานะ
ท่อลมป่ะ
เราต้องฟังเสียงท่อลมเท่มันอยู่ไหนวะ มันไปไหนของมันวะ ตีสองก็ตีสองแล้ว ตีสองแล้ว เย่เย่
นี่เมื่อกี้นะ
ใช่ไหนอะมันหน้านี่
ข้างๆ
เนี่ย
เนี่ย
ไม่ใช่ มันหน้านี่ ถ้ามันยืนมันต้องยืนอยู่ตรงนี้ เชื่อดิ ไม่เป็นไรคืนนี้มันต้องชิวๆ
ช่องลมหน่อย
เฮ้ย ใช่ปะวะ ไปดูดิ เอ้า เรียก เดียวแหละ ดูช่องลมหน่อย
น่าจะมาช่องลมตรง
ไม่มา ถ้ามันมา มันต้องมีเสียงเลย
นี่นะ
อยู่ไหนวะ ไอ้แซดเรียกแม่งมานี่แล้วกัน สงสัยคืนนี้จะสิวๆโด ไม่มีอะไรหรอกมึง
คืนที่หนึ่ง ของคืนที่หนึ่งมันยังไม่ออกมา จำได้
มันออกแต่มันมาไม่ถึงแล้วหรอกมั้ง เสียงเครื่องมันกระดังจังเลย
ตีสี่แล้ว
วีดวีดวีด ทำไงดีวะเนี่ย
ตีสี่แล้วครับ
นี่มันใช่มันปะวะ
ไม่ใช่
ปล่อยมัน
มันเป็นเผือกก็ได้ Hello.
เรียกมันมานี่เลยขอไปนะครับเสียงเครื่องดังครับ เครื่อง จะดังไปไหน มึงไปไหนล่ะ
ไม่รู้
โอ้ตี 5แล้วตี 5เย้6 โมงแล้ว6 โมงแล้วนะฮะ6 โมงมันก็จะผ่านไปอย่างนี้นะ แล้วมันก็จะมีอะไรนะ ทำไม่ได้
ในเกม
อ๋อ
เสีย
มันเหมือนแบบให้ตามไอ้ตัวสีม่วงนั่นไง
ก็จะตายแรกเลย รู้เขาเล่น
เราเนี่ยผมจะบอกให้มันก็จะปิดช่องแล้วเราก็จะตาย
ไม่ต้องไม่ตาย
มันเพื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ ถ้าผ่านหนึ่งคืนก็ต้องมาเดินตามมันแล้วก็มาตาย ก็จะเห็นตัวเก่าที่ตายไว้ ขี้เกียจคุยแมว
มิสคอ
คืนที่สองนะครับต้องระวังแล้วเพราะมันจะเริ่มออกมาแล้วนะ
เริ่มโผล่มาแล้ว
คืนนี้วันนี้กูจะเล่นถึง5 คืนไหมนะ
คนอย่างหนึ่งฟ้ากับ
เบื่อแล้วค่อยมาเล่นใหม่ดีกว่า
พาร์ทหนึ่ง สองคืนก็ได้
เอาเป็นว่าโดนหลอกแล้วกูเลิกเลย จะดีปะวะ
เสียงหลอนมาพอดีครับ
จะดีไหม โดนหลอกแล้วเลิกเลย จะดีไหม
ไม่ถึงสามไม่ต้องเลิก
เกลียดเสียงเครื่องกูก็ดังจังเลย เฮ้ยเขียนมาแบบ
อืม
ไปแล้วไปแล้ว นี่ไงเจอแล้วนี่มันอยู่นี่เรียกมันกลับไปเจ็ดเลย ถ้าเนี่ยมันมานี่แล้วเนี่ยตามันนี่ อยู่มาก ตอนนี้เสียงมาแล้ว เราก็จะล่อมันไปที่8นะครับ นี่มันมานี่แล้ว ไอตัวนี้ครับถ้าเราโดนหลอกมันก็คือ game over ครับแต่ถ้าตัวอื่นหลอกไม่เป็นไรครับ เรียกมันไป9มันมาอยู่นี่แล้ว เชี่ยตาแม่ง
เหมือนไฟฉาย
มันมาอยู่นี่นะครับนี่เห็นหน้ามันไหม เชี่ยยามเอ้ยทำไมไม่ไปทำกล้องใหม่ เอ้าไปไหนอ่ะ อยู่นี่อยู่นี่
เรียกมาสิ
พอมันมา9เราก็เรียกไป10นะครับแต่ถ้ามันหายไปนี่ยุ่งเลย ยุ่งเยี่ยมเยี่ยมยอดเลย
มันมาหาเราถ้าหายไป
มันมาอยู่นี่อีกแล้วเราก็เรียกไป10อีกรอบ
เรียก10เรียกมา4
มันมาไหมมา
มา4เรียกมา4
อะไรวะเพิ่งตี 2เอง แม่เจ้า
เรียกมา4
เอา video error อะไรวะ
ตีสองจะคืนที่สามแล้ว
แม่งเพิ่งตี 2เองเดี๋ยวเพิ่งเด็ก
เราโผล่หน้ากระจกอยู่
เขียดเอ้ยมันอยู่นี่
สองหลังเลยนะ
ถ้ามันยกมานี่แล้วมานี่แล้ว แต่มันจะไม่เข้าที่ที่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้ย อย่าไปไหนนะอย่าไปไหนนะ
หุ่นยนต์
อยู่ตรงนี้ไปไหนอย่าไปไหนนะอึ๊บ อุ้ย อุ้ย ถ้าเราปิดกล้องไม่ทันมันก็จะมาหลอกเรานะครับ
ต้องเปลี่ยนกล้อง
เราต้องเปลี่ยนกล้องถูกแล้วครับแต่ว่า ผมกดผิดครับผมไม่กดเอากล้องลงซะงั้น
เลยดิครับ
เอามันไปไหนแล้วครับ
มาแล้ว ชิบหาย
มันไล่ไก่แล้วไงเฮ้ยมันยังอยู่นี่ฮะ
เอาแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เมื่อกี้มันอยู่นี่
อึ้ยยง
ยังมี
แหม
พี่ขึ้นไปเลย
เกมอะไรวะเนี่ย
ตีสี่แล้ว
เฮ้ยมันอยู่นี่เรียกไป10เลย
เรียกให้แค่10ก่อน
โอ้ error
จะรีบแล้ว
ใส่ไก่แล้วไง error ดีแล้วล่ะมันเอ้าไปไหนอะ มานี่แล้วมานี่แล้ว
นั่งไม่ไหว
อ๋อเสียงอะไรวะ
ว่าคนภาคมันสองคน
เสียงอะไรเว้ย มันไปไหนแล้วอะอยู่นี่อยู่นี่ มาปล่อยให้มันอยู่ไป
ผมพากก่อนนะ
เอาไปแล้ว
ผมพากก่อนนะ
เอามานี่ก็เรียกไป10ที่
ผมพากก่อน
ตี 5แล้ว ตี 5แล้วยง
ที่ตรงนี้
ไอ้สองใจเย็น ไอ้สองใจเย็นไอ้สอง อ่ะมันไปไหนหนาวะมันก็ฟื้อฟื้อฟื้อจังเลย
นี่
แหม่ ตี 5แล้วยง
6 โมงแล้
เอ้ามันไปไหนวะ
ว
เดี๋ยว6 โมง
ถ้ามันมา9เราก็เรียกไปสิ
ไม่รู้ว่า อ้าวไอ้เชี่ยไปไหนแล้ว เออเลยแล้วกูโดนซะมั้ง6 โมง6 โมงเร็ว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  6 โมง 6 โมง
แล้วกล้อง 6 โมงก่อน
เยอะ แม่คือมันอยู่นี่
เรียบร้อย
ไปซะ เย้6
6 โมงแล้
โมงแล้ว
ว มี3จะรอดป่ะ อันนี้มันโหดขึ้นเลย
โอ้โหมันจะโหดขึ้นเรื่อยๆครับ โอ้แต่คืน3ดิ ลำบาก
อ๋อมันเป็นตุ๊กตาในห้องเราเนี่ย
เจ๊เจ๊เจ๊
ไม่รู้จัก
เราก็จะไปเจอไอ้ตัวนั้นน่ะเห็นไหม แล้วเราก็ต้องตายเหมือนกันนะเพราะผมเคยเล่นมาแล้วรอบนึง
เหมือนเขาเล่นได้เลย
อยากจะถามว่าเพื่ออะไรนะฮะ
ใช่
ไอ้นี่ก็โทรจังเลย ไม่รู้มันจะโทรอะไรนักหนาวะ
เนี่ย ไอ้เอากล้องลงก่อนแป๊บนึง
มันไปเอ๊ะมันยังอยู่ฮะ
เอากล้องถ้ากล้องกระพริบ
ดีแล้วล่ะยง ไอ้สอง
เนี่ย ถ้ากล้องกระพริบ
อยู่เฉยๆได้สอง
ถ้ากล้องดับแปลว่ามันหายไป
รู้ ดีแล้วล่ะมันอยู่ตรงนี้แหละมันจะเอ้าไปแล้วไปไหนไรสองอยู่นี่ ไอ้สองกลับไปที่เดิมเลยสอง นั่นแหละ ปิดช่องลมก่อนดีกว่ารู้สึกมันไม่ปลอดภัย มาเรื่องอะไรตอนนี้วะ
ไม่ใช่วิ่ง
เออคงมา error ใช่เวลาไหม มันจะ error อะไรกันนักหนาวะ เฮ้ย สัตว์เริ่มหลอกอ้าว
มาแล้ว
เฮ้ย ใจเย็นไอ้สอง
วิ่งก็
มันไปไหนเลยไอ้สอง
มันมาใกล้เรา
ไอ้สอง
เข้าลงเข้าลง
ไอ้สองอยู่ไหน
เข้าลง
เราต้องฟังเสียงนี่ถ้ามีท่อลมมัน แต่มันมีเสียงเอง มันไปไหนวะ อย่างนี้สงสัยจะอยู่ไม่ได้แล้ว อุ้ย
นี่
แม่เจ้า
Hello.
ไปหกเลยไปเลย เฮ้ยทำไงอะ
ตีกล้องตีกล้อง
แม่งมาหากูแล้วมั้งเนี่ยอย่าพึ่งนะ
ตีสอง มาแน่เลย
หนึ่ง
เจอเจอ
สองสาม โอ้โห พี่น้องครับ
ถ้าหันไปนี่มัน
โอ้ไอ้เหี้ย โอ้เอาเป็นว่าวันนี้พอก่อนได้ไหมครับ เดี๋ยวมันหลอกจนได้คืนที่3เอง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกัน part หน้าสำหรับ วันนี้สวัสดีครับ